สวัสดีครับผมพี่น้อง บ่าวต๋อมอีสานแท้ครับ มื้อนี้เข้าป่าเข้าดงอีกคือเก่าพี่น้อง มาภูน้ำตกผาลี้คือเก่าครับ มาหาเลาะเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็เช้าวันอาทิตย์ที่ 14 แม่นบ่ครับ 14 กรกฎาคม 2567 ครับผม มากับสาวไก่อีกคือเก่าครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับผม หาเห็ด
เห็ดป่าเห็ดโขกนี่แหละ
ครับ นี่ครับ สองดอกแรกเฮาหากันมาฮอดพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ 6 โมงแล้วล่ะครับ 6 โมง
เห็ดถ่าน
ถ่านสองดอกครับ
ออกงามอยู่
หาไปเรื่อยๆครับผม ฝนตกแฮงครับ อยู่เทิงภูนี่ เบิ่งน้ำมันไหลหาดหนทางไปพี่น้อง เห็ดเฮามันสิงามบ่เนาะ ฝนมันแฮงโพด ไปครับผม รอลุ้นไปนำกันครับ ครับ นั่นแหละพี่น้อง
นั่นแหละ ดอกงามๆเลย
ตอนนี้เฮาก็อยู่พิกัดอยู่ทางล่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้ขึ้นไปทางเทิงอยู่ครับ
จ้ะ งามๆเลย
เลาะเบิ่งทางล่างไปซะก่อนครับผม เสียงมอไซค์คนกำลังขึ้นไปพี่น้อง วุ่นวันวุ่นวันอยู่ <laughs> ครับพี่น้อง อ๋อ เห็ดถ่าน
อย่างใหญ่เลย เออ มึงเนี่ย ยังงามๆอยู่เลยเนาะ
ถ่านใหญ่ เราก็ได้ขึ้นมาสูงๆเลยเด้อพี่น้อง เด้ฮะ กันเบิ่งครับ จะได้คือจังสุดเทื่อที่มาบ่เนาะพี่น้องเนาะ เว้นมา 2-3 มื้อนะครับผม ลุ้นกันต่อไปครับ พี่น้อง มีแก่ๆอยู่ครับ แข็งๆอยู่ครับ เห็ดถ่านดอกหนึ่งครับ เห็ดดิน เห็ดถ่านหน่อยดอกหนึ่งครับ เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านใหญ่พี่น้อง เออ
ฝนตกแล้วเห็ดมันดัดเน่า
เห็ดหายากครับมื้อนี้ เห็ดมันวายแล้วครับ เห็ดหาด
เห็ดหาดพี่น้อง
เห็ดหาด เห็ดหาด ครับ
เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดโคก
โอ้ เฒ่าแล้วพี่น้อง
เนี่ยพี่น้อง เห็ดมันว่ายแล้วเด้อครับ เนี่ย มันเฒ่าเบิดแล้วครับ ดอกบักใหญ่
ว้า เบิ่งกันนะ
คือดอก โน่นอนขึ้นละ
พี่น้อง
เห็ดเสือจ้ะ
พุ่นน่ะ พุ่นดอก
พุ่นดอกหนึ่ง ว้า โอ้ ว่ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ดอกนี้ได้บ่ เอ้ย ว่ายบ่ได้ เน่าบ่ได้ ฝนยังมาตกอีก
ผู้ใดคิดสิมา หยุดไว้ก่อนนะครับ
หยุดไว้ก่อน
ไว้แล้วครับ ย่างบักคักได้พี่น้องนี่ได้ ผลงานได้แกง แกงน้อยเนาะ
น้อยหน่อย
แกงกินขั้วเดียวพอได้เป็นห่อ ห่อให้พี่น้องเลย ครับ
โอ้ เธอสิพ่อย่างไก่
เมื่อแล้ว เมื่อแล้ว บ่ได้เห็ด ดอกตูม
ยังฝนตกอยู่ เป็น
ดอกตูม เกี้ย เออ ดอกตูมขาวดิน เพิ่นดอกหนึ่ง
โอ้ย เห็ดไหม ได้ตน
ได้เริ่มกินพี่น้องมื้อนี้ <laughs> นี่ครับ กินเห็ดดินนี่แหละพี่น้อง
เชื่อคือกัน
มื้อนี้ ดอกแข็งดอกนี้ดีอยู่ครับ นี่ครับ ดอกตูมเห็ดดิน นี่ครับพี่น้อง เห็ดดิน ดอกแข็งๆ มาก
คันบ่ถืกฝนมื้อคืนแฮ่งสิงาม ตกแฮงโพดมื้อคืนนี่
น้ำจนไหล อันคลองเทิงภูนะพี่น้อง ครับ เห็ดดิน สองดอก ครับ
เห็ดไข่พี่น้อง
ตะไคร้
จีมัน
ครับ ดอกหนึ่ง
งาม
สองดอก เห็ดตะไค
มันจีหน่อยนะ
เห็ดไข่กำลังออกพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆ กัน
พี่
โอ้ หลายอยู่
เห็ดขมน้ำ
นะครับ ว่ามันเห็ดไข่เห็ดดินใหญ่พี่น้อง
โอ้ย
จีเห็ดตะไคหน่อยพี่น้อง นี่พี่น้อง จีเห็ดไข่ไหมครับ เห็ดดิน เห็ดดิน ดอกใหญ่ๆ เลย ครับพี่น้อง เห็ดขมหลายหลาย ออกตุ่มๆ ใหญ่ๆ ซะ ดอกหนึ่งข้างใน
ดอกอวบอุปุดีเลย
โอ้ อยู่ดงหลวงเนาะ
นี่จีมัน
บ่ ถ้าหน่อยหลงเหลืออยู่พี่น้อง นี่คืออึ่งอ่างนะครับ อึ่งอ่าง นั่น ไปแล้ว โอ้ สาวไก่ สาวไก่สาวอ่อน เห็ดไข่พี่น้อง ไข่มีแต่จี หมู่นี่สี่ดอก เออ ดอกงาม อยู่ข้างหนทาง มาสร้างเหลือแถวบ้าน ของบ่าวต๋อมบ่นี่
ถ่าจนเฒ่านั่นว่ะ โอ้
พี่น้องเพิ่นก็หาอยู่นั่นนะครับ หมู่นี่ มีสี่ดอกโคนนี่ งามๆ อยู่ข้างถนนนะครับ <laughs> ยังเหลือให้บ่าวต๋อมอยู่ ครับเนาะ กลับลงมาทางล่างคือเก่าแล้วเลย ครับ เห็ดเผิ้งขมดอกตุ่มๆ ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ หิวข้าวแล้วพี่น้อง 8 โมงกว่าแล้ว 9 โมงแล้วล่ะคือ
มาอ้วนนะจ๊ะ
เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย ได้ป่นเห็ดไข่แล้วครับมื้อนี้ ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ ครับเนาะ เห็ดตะไค เห็ดไข่ เห็ดโพนครับ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งโคก
เห็ดเผิ้งขมโคก ดอกงามๆเลย ช่วงนี้เปิ้นว่าใหญ่ๆเนาะ
เอาครับผมพี่น้อง ก็ได้ลงมาฮอดทางล่างแล้วครับ ได้แต่เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย นี่ ได้ป่นกับแกงเอาเจาะหน่อยๆ เห็ดมันอยากวายแล้วครับ โคกผาลี ต่อไปก็สิเป็นโคกทางอื่นหมดแล้วครับ มันออกก่อนหมู่ ออกเป็น 10 มื้อแล้วครับ
แต่คนก็หลาย คนก็มาคือเก่า
คนเกิดลังเข้ามาเรื่อยๆ
แต่ว่าคันเข้าไปเลิกๆ เข้าไปในๆจังซี้จ้ะ เขาเจ้าก็ได้ออกมาอยู่จ้ะ
ก็มีคนได้คนบ่ล่ะครับ
แม่น
เห็นผู้ตาดีก็ได้
ค่ะ
ไป ก็สิลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้แหละครับ บ่าวต๋อมกับสาวไก่ก็ขอสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า